โปรแกรม Dual Yellow คืออะไร ทำอะไรได้บ้าง สวัสดีค่ะ หมอเตยนะคะ จาก Privato Clinic ค่ะ Dual Yellow เนี่ยจะเป็น Laser ที่มีอยู่ด้วยกัน สอง ช่วงความยาวคลื่นนะคะ เป็นช่วงความยาวคลื่นสีเหลืองกับสีเขียว ตัวนี้จะช่วยเรื่องของความกระจ่างใสของใบหน้า เส้นเลือด ฝ้า รอยแดง รอยดำสิว ปกติก็จะ Laser ทั่วใบหน้า ทำให้ผิวโดยรวมดูกระจ่างใสสว่างขึ้น ข้อดีของโปรแกรม Dual Yellow เนี่ยคือเจ็บน้อยมาก ไม่มีแผลหลัง Laser ค่ะ เราสามารถเช็ดทากันแดดแต่งหน้าต่อได้ทันทีเลย จริงๆ คนที่มีปัญหาผิวหมอง อยากให้ผิวสว่างขึ้นก็ทำได้ค่ะ Laser ตัวนี้จะดีกับกลุ่มพวกสิว มีรอยแดงจากสิว เพราะเวลายิงส่วนที่เป็นสิวอักเสบเนี่ยจะแห้งลงด้วย รอยแดงที่มีก็จะจางลงค่ะ ปกติเวลาเรา Laser เนี่ยอาจจะเห็นผลได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำ Laser เว้น สอง สัปดาห์ แล้วมา Laser ซ้ำอีกทีหนึ่งผลลัพธ์ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ หลัง Laser ในช่วงประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ จะสังเกตเห็นว่าผิวเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น Laser กลุ่มนี้อาจจะต้องอาศัยความต่อเนื่องค่ะ